สวัสดีนะคะ อยู่กับช่อง Milky Lifestyle นะคะ วันนี้นะคะหมิวจะมาพากินแล้วพารีวิวนะคะ มาม่าโอเคนะคะ นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนหน้าตาคนรีวิวหรือหน้าหน้าตาคนกินไม่ต้องอยากเห็นนะคะ คือขี้เหร่มากๆเลย นะคะทุกคน นี่นะคะ ซองมันจะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ มาม่าโอเคนะคะ อร่อยนะคะ อันนี้คือ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงจะเป็นแบบนี้ ส่วนข้างในอ๋อทางผิด ส่วนข้างในนะคะจะเป็น สีแดงนะคะ อันนี้ก็ ครั้งแรกนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือผัก ซึ่งจะมีพวก แครอทหรืออะไรต่างๆ นานาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ อันนี้คือครั้งแรกซื้อมากิน ราคาก็ย่อมเยาพิเศษนะคะ แค่สิบห้าบาทเองค่ะ สิบห้าบาทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่น้ำร้อนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะหมิวก็ได้แบบว่าใส่น้ำร้อนลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือขั้นตอนก็คือการปรุงแล้วก็การ กินนะคะ หรือว่าการรับประทาน อย่างนั้นเองนะคะ งั้นเราไปเจอกันที่ช่วง ปรุงและรับประทานเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหมิวก็ได้มาม่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูค่ะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะคะ ยังไม่ใส่เครื่องปรุงค่ะกำลังจะใส่เครื่องปรุงบัดเดี๋ยวนี้ แหละนะค่ะทุกคน นี่ เสร็จแล้วนะคะ ใส่หมดแล้ว อันนี้เป็นขยะ นะคะ นี่นะคะคือ หน้าตามาม่า หน้าตามาม่านะคะ เรามาลองชิมกันดูว่า มันสิแซ่บระเบิดเจิดจ้าบอนะคะ แซ่บระเบิดเจิดจ้าไหม นะคะทุกคน มันสิแบบ รสเรอเฟอร์เฟรกบอลจังสีนะคะ มาจ้ะมันสิระเบิดเจิด ระเบิดเจิดจ้าบอ มาชิมเบิ่งเลยจ้ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ซอสตัวนี้บไดีใส่เอาว่างไว้ นี่จะกินคำยังไงให้เบิ่งนะคะ คำใหญ่ๆบักคักบักเน่เลยค่ะ นี่นะคะ คำใหญ่ๆเลยนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลย แต่เผ็ดนะคะ เผ็ดมากๆเลยนะคะทุกคน ปากมันก็คือแบบเปลี่ยนสีไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่นะคะก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้ารักเรานะคะก็อย่าลืมกดติดตาม ไว้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน